จากคอนเสิร์ตมากันที่ละครบ้างครับ เมื่อคืนเนี่ยคงได้ชมละครเรื่องผู้กองยอดรักกันไป อยากรู้ไหมครับว่าทำไมถึงละครเรื่องนี้เขาถูกนำมารีเมคกันถึง เก้า ครั้ง มันมีเสน่ห์ตรงไหนไปติดตามกับปริศนากองถ่ายจากคุณภัทริศ ณ นครครับ
The Question ปริศนากองถ่าย
คุณผู้ชมคงจะได้ชมละครเรื่องผู้กองยอดรักกันไปแล้วเมื่อคืนนี้นะครับและละครเรื่องนี้ทำการรีเมคถึง เก้า ครั้งด้วยกัน อะไรคือเสน่ห์ของผู้กองยอดรักปริศนากองถ่ายในวันนี้จะพาไปไขความลับกันครับ ผู้กองยอดรักเป็นผลงานประพันธ์แนวโรแมนติก comedy ของคุณกาญจนานาคนันท์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม และได้นำมาดัดแปลงเป็นบทโทรทัศน์ครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ออกอากาศทางช่องสี่บางขุนพรหมครับหลังจากนั้นก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของแฟนๆละครนำมาผลิตเป็นทั้งเวอร์ชันละครบนจอแก้วและภาพยนตร์บนจอเงินอีกหลายหนเรียกได้ว่าบทบาทของพันพลทหารหนุ่มสุพรรณเสียงเหน่อและความน่ารักของผู้กองฉวีผ่องผู้พระนางเป็นที่ประทับใจของแฟนๆตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเมื่อพูดคุยกับผู้จัดละครผู้กองยอดรักเวอร์ชัน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อย่างคุณคิงสมจริงและผู้กำกับคุณกังฟูนิติวัฒน์ทั้งสองก็เล่าให้ฟังว่าเสน่ห์ของละครผู้กองยอดรักมีสองเหตุผลใหญ่คือเป็นเรื่องราวที่เข้ากับทุกยุคทุกสมัยเพราะชายไทยส่วนใหญ่ก็ล้วนผ่านการเกณฑ์ทหารหรือเรียนรอดอมาทุกคนรวมถึงละครเรื่องนี้ยังนำเสนอความรักของคู่รักที่มาจากต่างชนชั้นด้วยครับ
ไม่รู้สิมันมีเสน่ห์อ่ะใครได้อ่านผู้กองยอดรักก็จะรู้สึกว่าเราอ่านได้เรื่อยๆอ่ะแล้วก็ผู้ชายไทยทุกคนส่วนใหญ่ก็ต้องผ่านไม่เรียนรอดอก็ต้องเกณฑ์ทหารอะไรเงี้ยครับเพียงแต่ว่าในเรื่องของเราเนี่ยอาจจะเพิ่มในส่วนของภารกิจของตัวพระเอกนางเอกให้มากขึ้นเต๋อเขาจะมีความซื่อๆอยู่ในตัวเขาแล้วก็มีความตลกโดยที่เหมือนกับไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจอ่ะซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือไอ้พันจริงๆเลยไอ้พันมันก็จะเป็นคนอย่างเงี้ยเป็นใครที่อยู่ใกล้ๆด้วยแล้วก็เหมือนกับอารมณ์ดีอ่ะเราก็ส่งไปเวิร์กช็อปกันประมาณสองอาทิตย์นะครับพี่เต๋อนี่รอนานมากนะฮะอันนี้บอกตรงๆว่าเขียนบทให้เขาเลยรอมาสามปี
อ่าพี่ๆนักแสดงจริงๆอ่าที่เป็นทหารจริงๆมาเล่นด้วยครับแล้วก็เอานักแสดงของของทางพวกเราอะเข้าไปเล่นกับคือเขาก็ทำแบบทุกอย่างเป๊ะมากและนักนักแสดงเราก็ต้องต้องเป๊ะตาม เป๊ะตามครับตอนแรกก็แบบโอ้โหแดดมันร้อนมากอะฮะมันร้อนแล้วก็พอลงพื้นเขาก็ต้องลงตามทุกอย่างอะไรเงี้ยฮะ
นอกจากละครเรื่องผู้กองยอดรักจะเป็นละครที่ทันทุกยุคทุกสมัยแล้วนะครับแต่ถ้าว่ามีสิ่งหนึ่งครับที่บ่งบอกถึงกาลเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปของทั้งเก้าเวอร์ชันคุณผู้ชมลองทายกันดูสิครับว่าปริศนาข้อนั้นคืออะไร
คือค่าของเงินครับแต่ละยุคแต่ละสมัยค่าเงินมันก็ไม่เท่ากันไง นี่ออกมาสินสอดยุคนี้ของไอ้พันนี่ก็ต้องแพงหน่อยนะไม่ใช่สินสอดยุคยุคเมื่อเวอร์ชันแรกอะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกอย่างร่วมสมัยหมดเลยใช่ทุกอย่างร่วมสมัยหมดเลยยกเว้นค่าของเงิน
คุณผู้ชมก็อย่าลืมติดตามชมผู้กองยอดรักกันได้ต่อในคืนนี้และทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ทางช่อง สาม นะครับสำหรับ Top News The Question ปริศนากองถ่ายติดตามชมกันได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับสำหรับวันนี้พลทหารภัทริศลาไปก่อนสวัสดีครับ
The Question ปริศนากองถ่าย